ค่ะวรดา ผ้าคามนะคะ วันนี้เราจะไปไหนเออเออโต ไปลาวเหรอ มีใครบ้างคะ ไปไหนกันคะวันนี้ เดินทางไหนคะเสีย
เกาหลี
เกาหลีโอเค นะคะ อันนี้ทีมทีมทีมนักท่องเที่ยวนะคะ จะไปสปปลาวนะคะสามในชีวิตของวรดานะคะ จะไปรถน้องชายอูดิตเซอร์วิสนะคะ เราจะไปที่สปปลาวนะคะ วันนี้ไปเที่ยวไปกลับนะคะพ่อแม่พี่น้องนะเดี๋ยวเห็นอะไรสวยๆจะเอามาฝากนะยายนะคะโอเค จะเดินทางไปที่สปปลาวนะคะ วันนี้นะคะ วรดาก็ ไปด้วยค่ะ สภาพเหรอ เหรอ สะพานมิตรภาพไทยลาวอะไรที่สามระวังโทรศัพท์ฉันตกนะ นะ สะพานไทยลาวมิตรภาพที่สามนะคะวรดาพามามาที่นี่นะคะ ไทยลาวนะคะ ภูเขาเป็นธรรมชาตินะคะ รถรถใหญ่ เปิดสัญญาณว่าข้ามแดนเนาะรถก็มีเจ้าที่เจ้ามือเหมือนกัน ที่เสียงรถกดออดกดแต่ก็มีความหมายนะคะมันจะแข็งเนาะฟังดีเนาะ อันนี้เราจะกำลังเข้าไปสู่ดินแดนประเทศลาวนะจ๊ะ ถึงแล้วประเทศลาวก็คือบ้านเฮานี่ล่ะต้นไม้ก็มีคือกัน
แม่คนละทาง
เออ เอออยู่ในนี่ดอก รถก็มีคือกัน แต่ว่าบ่คือกันคือแล่นรถคนละทาง โอ้มีร้านค้าน้ำทางนี้ก็มีร้านค้า โอ้ มีร้านค้าจะไปไหนเด็กๆ มาเที่ยวประเทศลาวนี่ไง มีร้านค้า โอ้ อุดมสมบูรณ์แล้วไง โอ้รถไงก็มีคือบ้านเฮาเนาะ
ใหญ่กว่า
ได้กลัว
รถบรรทุกที่นี่ใหญ่กว่าบ้านเรา
รถบรรทุก จะมีแต่หัวหางสงสัยเอาไปล้างอยู่ มา หลายปีแล้ว ตอนนั้นมากับทัวร์อะไรวะ อบจจัดเด้อเดี๋ยวนะ
ขี่แต่ตุ้ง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 อยู่ เด้อโอ้กูคือท่อนำแท้
นี่ถ่ายบ้านเมืองของข้าเจ้าให้ดูนะคะ บ้านหลังใหญ่ก็มีบ้านธุรกิจใหญ่ๆก็เยอะ
เดี๋ยวพาไป ริมโขงไป ไปถ่ายรูป ก่อนแล้วก็จะไปไหว้ศาลหลักเมืองก่อนแล้วก็จะไปพักที่โพธิ์ตะบอง ตรงที่เขาลงไปลอยกระทง
เราจะมาซื้อแฮมเบอร์เกอร์นะคะ
กลัวเงินไม่พอเขาบอกว่ามันซื้อได้อีกตั้งเยอะ
มีแต่
ไปได้เลย
จะเป็น
ไปได้แสน
เงิน
โอ้แสน
ของ ใช้เงินกีบนะคะ แต่เราไม่รู้เรื่องหรอกน้องสะใภ้ครับคนลาว นะคะ มีของกินเหมือนบ้านเรานี่แหละค่ะ อันนี้อยู่ปั๊มน้ำมันปตทนะคะปตทประเทศลาวเนาะตอนนี้ มาปตทประเทศลาวนะคะ มีของกินของขายเนาะ เขาพูดกันคุยกันก็ อยู่ที่นี่แหละค่ะ เป็นเงิน ลาวเนาะพูดเราก็ ไม่รู้เรื่องหรอก
ไปกิน
เราก็เอาเงินไทยมาใช้ คนไหนที่ไม่รู้เรื่องของเงินลาวก็ ไหลเป็นเงินไทยเหมือนเดิมนะคะ โอเคนะคะ ร้านค้าร้านขายนะคะ ภายในเมืองนะคะ ตรงนี้เนาะ ค่ะ โอ้มีร้านก่อสร้างมีตึก โอ้ให้เขาดูด้วย เดี๋ยวยายพูดเขาก็จีได้ว่าโอ้ เขาเจ้าก็มีร้านบ้านคือเฮาตัว
ที่เราเอาเท่ากัน
ร้าน
นี่นี่ร้าน
ได้ว่าใครใหญ่กว่า
นี่ร้านเสียตาที่ปูปิดแต่ร้านเปิดปูปิดอยู่แต่ร้านเปิด
เปิดอยู่
ปูปิดแต่ร้านเปิด
จะใส่
อันนี้เป็นร้านคนไทย
ร้าน
ใส่
อืม
ใส่
มามาเล่าหลอน เสียบทางพ่อเราหลอนแล้วยันเท่าไหร่มาเปิดแข่งแล้ว
นี่นะคะ เป็น ย่านธุรกิจนะคะ แถวนี้ ย่านธุรกิจมีร้านค้า มีอู่รถ
ก็เลยอยากเอาที่ทำเนี่ย เหนือ
เสียงเออเขาใน
เออเหมือน
บริเวณ
วิดีโอจอย
เมื่อของ
ฮะ
ของกินอ่ะ
เสียงเอื้อมออก
สตอรี่เขางัดออกหมดเลย แถวนี้เป็นแถวการค้าเนาะ แถวค้าขายมีตึก
หนูคิดว่าหนูจะซื้อน้ำกาซู
ตึกก็ ใหญ่โตมโหฬาร
ไม่มี
โอ้บริษัทซัมซุงก็มี
หนูคิดว่าหนูจะซื้อ หนูคิดว่าหนูจะซื้อ
วีโวก็มี
น้ำน้ำออชิขวดเล็ก
เงินทันใจก็มี โอ้ มีเยอะอยู่นะคะ
อยากเลาะตลาด
ซื้อขวดใหญ่ดีกว่า
ย่า
แกอยากเลาะตลาดป่ะเนี่ยผ่านตลาดหลักสองเลย
อันนี้ย่าน
ใช
นะ
อันนี้ตลาดนะคะย่านตลาดสดนะคะอันนี้นะคะ
่
ถ้าถ้าอยากเลาะตลาดพาไปเลาะซื้อของในตลาดก็มี
เอ้ยเลาะทำไมขี้เกียจเลาะ
ตลาดสด
ตาคงกระดูกไปไหน อยู่ด้านหลังจะกลับแล้ว มีเปรี้ยวจากอ๋ออันนี้ข้างบนเป็นมะนาวข้างข้างล่างเป็นสตรอเบอรี่เปรี้ยว
ย่านตลาดนะคะ
กินสตรอเบอรี่อะ
ย่านตลาดเนาะคะเหมือนประเทศไทยนี่แหละจ้ามีคนค้าคนขายขายรองเท้าขายเกิบขายหมวกขายเสื้อมีเหมือนกัน
เอา
ออกตัวเองร่มเอง
เออ
อีอย่างของ
อะไรอ่ะ
ออกตัวเองล้มเอง
อันนี้เหรอ เขาออกแรงไปขาหนึ่งมันยังไม่ออกไม่ทันมันเลย
บอบออ่าทำ
ว่ามีฝรั่งด้วย
ของปลอม
อยากเข้าไปในตลาด
ของแท้โอ้ดูร้านค้าร้านเล็กๆของเยอะมาก
ใช่ไหมตลาด ก็ทำ
เพราะว่ากำลังทำถนนเนาะเห็นไหม อันนี้ก็ร้านอะไรเนี่ย โอ้ร้านขายถ้วยขายชามแล้ว ค่ะ
ไปร้าน
ร้านเครื่องก่อสร้างเยอะ
ร้านอะไรนะอันที่อัน
ร้าน
มันจะไปต่อยกับเจ้าของร้านร้านปักหลัก
ร้านอีปาน
ร้านอะไรปักหลัก
ร้านปักหลัก
เออนี่ไง
ร้านค้า
ร้านอีป้า
นี่ไหม
ร้านค้าเยอะเลยนะคะ
นี่แหละร้านนี่แหละ
มีเรื่องกับเจ้าของร้าน
ฉันไม่ได้จะทำอะไรมัน
ย่านตลาดเนาะ ตึกหลังใหญ่ๆก็มีเยอะ ตึกหลังน้อยๆก็มีเยอะ ร้านค้าใหญ่ๆก็เยอะนี่ของอุปกรณ์ก่อสร้างรู้สึกจะเยอะอู้ร้านผลไม้ สดๆ
บอกว่าจะกินให้หมดมันจะได้วาง
อืม ร้านค้าร้านขาย ภายในเมืองนะคะตอนนี้เนาะ ร้านเล็กๆก็มีโอ้ตึกหลังใหญ่ๆก็มี
ฝั่งนี้ฝั่งนี้คือศูนย์ราชการ
อพาร์ตเมนต์ก็มี
ถ้าถ้าเป็นบ้านเฮากันเลยเทศบาลเลย
ศูนย์ราชการนะคะทางนี้ว่าเราเรียกว่าเทศบาลประสานเพิ่นว่าเนาะ
เธอ
อืม
อืม
บขสแผงทำบัตรประชาชนทำอะไรต้องมาทำที่นี่
เห็นไหมคะ เห็นไหมศูนย์ราชการนะคะ
โอ้
เขามีที่ อ่าตัว พาซื้อกองเขาไปที่ระลึกจากอันนี้เด้อ
ของเขา
ของเขาสองตีน
อะไรก็ได้ที่มันแปลกชอบของแปลก
ของเขาสองตีน รู้สึกยัง
อะไรก็ได้ที่แปลก
กระติบข้าวสองตีน
ที่เหมือนของคนทั่วไป
กายมาดิ
ที่เหมือนของคนทั่วไปไม่ชอบ เห็นไหมฝรั่งยังฝรั่งไม่มีผมเลยแปลกไหม
อันไฟแดง ผีบ้าผีบอไปจอดข้างล่างแล้วกูจะมองเห็นได้ยังไง
อืม เพิ่นเรียกว่าศาลหลักเมืองเหรอตรงนี้ สวยเนาะ
ฝรั่งมันมี ฝรั่งมันมีได้ไงอ่ะ
เอาฝรั่งก็คนเหมือนเรานี่แหละฝรั่งก็
ฝรั่ง
วัดอยู่ทางไหน เข้าไปทางนี้ใช่ไหมใช่ไปทางนี้
ทางทางเดินพญานาค
เดี๋ยวคิดว่าอยู่ทางนู้น
นี่คือ สถานที่ใดหรือฮะ
นั่นในเมืองนครพนม
นครพนมเรานี่เหรอ
อืม
เอ้าทำไมใกล้กันอย่างนี้เลยเหรอ อืม อันนี้นครพนม อันนี้เมืองลาว โอ้ มองเห็นองค์พระธาตุนู่นเลย
แล้วเขา ไม่ถึงเราเร็วจัง
เนาะ
ถึงเราเร็วจัง
สัมพอคนข้ามไปข้ามมาเนาะ
นี่โรงแรม
อืมค่ะพ่อแม่พี่น้องพี่น้องพี่น้องเฮา
โอ้ โรงแรมมี โรงแรมใหญ่จังอ่ะ
เมือง
วันนี้มาเราเราก็เช่าโรง้แรมนะ
อู น ฝั่งนี้คือเมืองลาว นครพนมนี่ค่ะ โอ้อันนี้อันนี้เป็นเจ้าปู่เจ้าย่าเขาเจ้ามาไหว้บ่
เออสิมาไหวเจ้าเจ้าหญ้าอันนี้ขอเรียนทาง
ที่โอ้
ลงไปถ่ายยายจ่อยเซลฟี่ก่อน
ลง อันนี้นะคะเรามาอยู่ฝั่งประเทศลาวเนาะตอนนี้ นี่นะคะอันนี้เป็นวัดนะคะวัด ก็ใหญ่นะคะวัดใหญ่นะคะอันนี้วัดฝั่งลาวนะคะตรงนี้คือวัดฝั่งลาวนะคะ อันนี้วัดฝั่งลาวเนาะ อันนู้นคือ วัดฝั่งไทยนะคะนู่นมองเห็นองค์พระธาตุพนมนะคะฝั่งนู้นนะคะ นู่นนะคะองค์พระธาตุพนมนะคะวรดายืนอยู่ฝั่งลาว นี่ค่ะมารถน้องชายอูดิตเซอร์วิสเนาะเพราะรถน้องชายเขาเป็นคนมาทำธุรกิจร่วมกันกับคนฝั่งลาวเขาก็ได้มา สะดวกสบายเนาะซูมให้ดูอันนั้นอยู่ตึกเรื่องเรืองนี้ตรงองค์ปู่พญานาค นะคะพญานาคสัตตะนะคะที่วรดาเคยมาลำ นะคะนี่ นี่ค่ะนี่ค่ะอันนั้นคือฝั่งไทยนะคะเดี๋ยวซูมให้ดูคือฝั่งไทยเนาะ ฝั่งไทยนะคะที่วรดาถ่ายไปเพราะเราได้ยืนอยู่ฝั่งลาวนะคะตอนนี้ นี่นี่คือฝั่งไทยแต่มนมาทาง ลาวนะคะเด็กๆเด็กๆก็มาซื้อมาซื้ออะไรเนี่ยส้มตำหรือซื้ออะไรเนี่ย เด็กๆมาซื้ออีหยัง ฮะ อยู่บ้านบ่มีกินบ่
พ่อจะมีไหว นะก็เลยจอด
ก็ดีเป็นเศร้าห้านี่นะ มันแบบ ห้า กับอันนี้
มา กูยืนน้ำแน่ มาจับให้กูแน่
เอ้า นึกว่าจะถ่ายแล้วอุตส่าห์หันหน้าไปโบกมือเมื่อกี้นี่
เอาก็ถ่ายมึงกันละ เอา นี่นะคะเรามาอยู่ที่สปปลาวนะคะมาซื้ออะไรซื้อน้ำเหรอโอเคคุณสมคิดหันหลังหน่อย คุณสม
สมคิด
เอาก็ยกสิยก จะมาสแกนนะคะอยู่ฝั่งนี้สแกนทุกอย่างได้ทุกอย่างนะคะ อันนี้คือคนลาวโดยตรงนะคะเราต้องอาศัยใช้เงินเขานะคะ ถ้าเราไม่มีเงินเงินเป็นเงินไทยนะ